เดี๋ยวสถานที่ต่อไป เราจะนั่งเรือใช่ไหมแล้วก็ ล่องเรือไปแล้วมันจะมีบ้านที่เป็นยอ เดี๋ยวเราอ่ะจะทิ้งกันสมายไว้คนเดียว
เทีย
เออ
ทำไมอ่ะ
ให้มันโดนทิ้งติดเกาะอยู่คนเดียว
นี่คือทีมงานเตรียมกันนะ
เตรียมแล้ว
ควายโดนแน่
ไม่สงสารเพื่อนเหรอ
แล้วไงอ่ะ ไม่ตายหรอก ชอบแกล้งคนอื่นมันโดนแน่
เดี๋ยวกันสมายจะโดนทิ้ง
ตอนนี้เหรอ
โลต่อไป
ระยะนี้เหรอ เราจะคิดถึงนายเราจะคิดถึงนายนายเคยพูดไว้ว่า ถ้าไม่มีนายเราจะคิดถึงเราบอกเลยเราคิดถึง โชคดีเพื่อน เฟิร์ส
เดี๋ยวกันจะโดนทิ้งเดี๋ยวกันจะโดนทิ้ง
ทำไมอ่ะ
ติดเกาะอยู่คนเดียวบนละบนบ้าน
ทำไมอ่ะ
พูดอะไรกับพี่กันหน่อยเร็ว
โชคดีครับพี่ผมโดนมาเยอะแล้วถึงตาพี่โดนบ้างแล้วผมไม่ได้รู้สึกสงสารพี่เลยแม้แต่น้อยผมไม่ได้รู้สึกสงสารพี่เลยแม้แต่น้อยผมอยากให้พี่ ครับก็ตะกี้ที่เฟิร์สไปอ่า ดีมาก็รู้สึกดีมากครับ ครับผมก็ตอนนี้สนุกแน่นอนครับทุกคน
สตาร์ทครับ ติดเครื่องเลย ติดเครื่องครับ
พวกมึงอ่ะทิ้งกูไม่ได้หรอก ถ้ามึงทิ้งกูนะ มึงจะคิดถึงกู แล้วมึงก็จะนอนไม่หลับ โดนทิ้ง ผมไม่รู้ว่า อนาคตผมจะเป็นยังไง ขอโทษพี่ๆทุกคนนะครับที่ ที่ผมหล่อเกินไป ไอ้เฟยคงหมั่นไส้แหละที่ผมสูงกว่ามัน
บ๊ายบาย
ช่วยด้วย อันนี้คือวัตถุดิบให้กู อยู่เอาตัวรอดเหรอ มึงเอาหน้าสามตัวนี้มาให้กูดูทำไม มาเถอะ เสือคู่ เสือไม่ทิ้งกันจริงๆ หนักๆแบบนี้ เฮ้ยสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ใจร้ายกับเรา กูมันต้องมีข้าวให้กูกินบ้างละ นั่นน่ะ ในเมื่อเพื่อนทุกคนทิ้งผม ผมก็รักเพื่อนมาก อยากให้เพื่อนได้รู้ มึงให้กูทำอะไรเนี่ย มีข้าวสาร แล้วกูจะต้มยังไง นะฮะ และแต่ซอยห้าบาท ฮ่าฮ่าฮ่าสัตว์ อ่าฮ่า
โตแล้วเป็นคนทุกที่